ในขณะนี้แม่น้ำน่านเนี่ยมีระดับที่ลดต่ำลงกว่าแม่น้ำพิจิตรนะครับ เพราะนั้นน้ำเน่าเสียในแม่น้ำพิจิตรเนี่ยก็รั่วไหลลงสู่แม่น้ำน่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ที่น่าเป็นห่วงมาก เราจะต้องรีบแก้ไขนะครับ
มีใครต้องทำมาหากินในแม่น้ำน่านแล้วได้รับผลกระทบต่อเป็นลูกโซ่ไหมครับ
ครับท่านท่านลองมองไปตรงนั้นจะเห็นกระชังปลาจำนวนมหาศาลเลยนะฮะแล้วก็ใต้จากจุดนี้ลงไปเนี่ยมีอีกประมาณสองร้อยกระชัง อันนี้จะต้องโดนผลกระทบเป็นเป็นกิจกรรมครับเห็นไหม
จุดที่เห็นลิบๆนั่นนะครับคือกระชังปลานะครับ
น้ำน้ำน่านไอ้น้ำพิจิตร บนเห็นไหมครับ
ประมาณสองร้อยกระชังนะครับของชาวบ้านที่อยู่ห่างจาก
เห็นว่าน้ำกำลังไหล
จุดที่น้ำไหลออกมานี่ประมาณสัก
แล้วก็เห็นถ่ายให้เห็นน้ำสองสีครับ
ครึ่งกิโลเมตรนะครับ เสเจี๊ยบกรมนพิจิตรกับท่านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิจิตรนะครับมาดูพื้นที่เพื่อการแก้ไขแม่น้ำพิจิตรและแม่น้ำ
มาร่วมกันฟื้นฟูแม่น้ำพิจิตรครับกับท่านรองรองพ่อรองผู้อกมนท่านพลเอกวิวัฒน์วิวัฒน์วานิชครับท่าน
มันเกิดอะไรขึ้นในแม่น้ำพิจิตรครับตอนนี้
น้ำมันมันแย่ลงครับท่าน ก็เลยต้องมาช่วยกันปรับปรุงให้คุณภาพน้ำดีขึ้นนะครับท่าน
อืม รู้สาเหตุที่มาของคุณภาพน้ำที่แย่ขึ้นไหมครับว่ามันเกิดจากอะไรครับ
ยังไม่แน่ชัดนะครับท่าน
ทุกวันนี้ยังไม่แน่ชัดอีกเหรอฮะ ในฐานะที่ลงพื้นที่เป็นไงครับเห็นอะไร
น้ำคุณภาพน้ำแย่ลงด้วยสภาพพื้นที่ของแม่น้ำพิจิตรที่ค่อนข้างจะนิ่งอะนะคะ ก็ สำหรับสาเหตุนี่คืออาจจะต้องรอผล วิเคราะห์คุณภาพน้ำอะค่ะที่ทางเก็บไปอะค่ะเพื่อมายืนยันผลอีกครั้งหนึ่งว่าว่าคุณภาพน้ำมันมันเป็นในลักษณะแบบไหน
ควบคุมโรงงานปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ใช่ค่ะ
ทางหน่วยงานกระทรวงอุตสาหกรรมจะเป็นผู้ ดูแลครับท่าน
แล้วแล้วในแม่น้ำล่ะครับเราดูแลหรือใครดูแลครับ
ดูจะดูแลทั้งทั้งส่วนทรัพยากรจะดูในเรื่องของคุณภาพน้ำถ้าคุณภาพน้ำเสื่อมโทรมก็จะแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบไปทำการเตรียมการปรับปรุงให้คุณภาพน้ำดีขึ้นก็ดูในด้านของวิชาการนะครับหนึ่ง
คุณภาพน้ำ ค่ะ ทางเราสามารถที่จะดูในเรื่องของ ใบทศหนึ่งและทศสองนะคะที่ทางโรงงานเนี่ยได้ส่งมาว่า ได้ ปฏิบัติตามตามที่ ทางใบทศหนึ่งทศสองได้ได้ได้
ระบุไว้
ระบุไว้หรือเปล่าใช่
นี่คือแผนผังเส้นทางน้ำที่เชื่อมกันนะครับระหว่างแม่น้ำน่านแม่น้ำพิจิตรแม่น้ำยม บริเวณที่ยืนอยู่นี่คือจุดเชื่อมต่อนะครับระหว่างแม่น้ำพิจิตรกับแม่น้ำน่าน นี่คือก้อน อี เอ็ม บอลนะครับที่ใช้โยนลงไปในแม่น้ำพิจิตรเพื่อปรับสภาพ นี่คือแม่น้ำพิจิตรนะครับ บริเวณ หน้าวัดถ้ำชาละวันอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร น้ำก็เป็นสีดำแล้วครับ วันนี้นะครับทหารพาผมลงพื้นที่บริเวณแม่น้ำพิจิตรหน้าวัดถ้ำชาละวัน
ตอนนั้นเห็นมันตายขาวขุ่นเลย น่าจะได้
ชาวบ้านนะครับตอนนี้ก็เอาน้ำ อี เอ็ม นะครับมาเทในแม่น้ำพิจิตรเพื่อหวังจะฟื้นฟูให้กลับคืนมานะครับบริเวณหลังโรงสีนะครับ นี่ครับ